ง ฮะ อย่ามาแตะลูกฉัน ฮะเอออะ ฮะ เอ๊ะ เออ เออ เอ๊ะ ฮะ สะแซนพี่ชาย ไม่ไม่ฉันไม่ได้ฉันฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้พระเจ้าฉันทำอะไรลงไป เฮ้ย แก เกิดอะไรขึ้นกับแก ฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นใครแต่แซนรู้มาตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่ไว้ใจแกดังนั้นแล้วฉันเองก็เหมือนกัน เมื่อเมื่อกี้เขากำลังจะฆ่าโทเรียว ฉันฉันว่านั่นเป็นเหตุผลที่แซนทำท่าทีแบบนั้น โทเรียวพยายามจะปกป้องเธอเพราะอย่างนั้นแซนถึงได้ แกไม่สมควรที่จะถูกปกป้อง ไม่ว่าแกจะเป็นอะไรหรือแกมาจากไหนแกไม่สมควรทำแบบนี้กับแซน หยุดนะฉันไม่สนฉันไม่สนฉันไม่สนฉันฉันจะฆ่าพวกแก ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด ฉันจะฆ่า พวกแกให้หมด ไม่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 มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะ แซนได้โปรดไม่ ว้าวพวกเราปลอดภัยแล้วล่ะ โอเคดูเหมือนว่าฮะ พาเบลัส เอ๊ะ